สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับนี่หมูได้ลูกลูกบอลไหมแล้วครับ ลูกบอลลูกนี้ลุงเดียว่าจะเอามากินครับพอดีร้อน ก็เลยไปอาบน้ำกลับมาถึงหมู ทำเป็นลูกบอลเสียแล้วครับ เรียบร้อย อืม
เอาหมู
ไหนลูกบอลอยู่ไหนแล้ว
เออไม่ต้องปีกเข้านะ
มันร้อน
อืม
ไหนลูกบอล
เปิดไว้
โอ้ยดมดม โอ้โห ส้มกับ หมูทำเป็นลูกบอลจะแล้วครับผม อืม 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 เรียบร้อย หอยปิง
<laughs> เมื่อยคอ
ว่าจะเอาส้มมากินสักลูกครับผม
นี่แน่
แกเจ็บคอ
ท่าทางเหมือนต่อสู้เหมือนต่อสู้
เรียบร้อย คือลุงดีหนุ่มกำลังหนุ่งป้าอยู่นะครับว่าเออไอ้หมูมันปัดอะไรได้อยู่กายปลอยมันปัดเล่นนะ
เล่นกับส้มดีกว่าเล่นกับแตงกวา
ทีนี้ได้
สู้กับแตงกวาตลกกว่า
เรียบร้อย ส้มไม่ได้กิน อืม
ไปล้างจานค่ะ เขาถอนจนไปเสร็จแล้ว
ป้าก็เดินมาขึ้นรถ เข้าใจไหม
อืม
ทีนี้รถจอดด้านนอก ก็เห็นโรแลนด์ปุ๊บนะ มอง แล้วก็วิ่ง แบบ ประมาณว่าโรแลนด์ไม่ไม่ไม่ใช่คู่ต่อสู้
อืม
<laughs> ทำ อ่ะ อืม เอาตามสบายเลยลูก
สิบสิบเอ็ดนาทีค่ะสิบเอ็ดนาทีนะคะ แค่เดือนค่ะ
<laughs> ปานาง ปานางยอเย้ยลงเดียครับผม อร่อยไหมผิวใช่ไหมพอกัดเข้าไปมันโดนผิวมันขมใช่ไหม <laughs> ยอม เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำแข็งพระจันทร์สวยจ้าป้านาง
ตายแล้วเปลี่ยน
ถ่ายมาโลดคลิปหยังกับเบิงเบิดค่ะ ทุกคลิปกำลังใจให้ครอบครัว
หมด หมดแรงหมดแรง
หลาน้อย
อืม อ่า เออ เออ เอาเออเอาต่อเออเออเออ เออเออเออ เออดูครับดู อ่า อ่า มันร่อยตรงไหนอะมั้ง อื้อหือ
ตดเหรอ
อืม
น้องตดเหรอ น้อง
น้องเอ๋ยยังเนี่ยหรือว่าจะพาเดินไปอื่น หืม
น้องตดเหรอ ไป ไปไปเข้าห้องน้ำไป
อื้อหือกลิ่น
เดี๋ยวแม่ไปล้างจานจ้ะ
อืม
เดี๋ยวล้างให้
ตอนเย็นนะครับบุญรอด ลุงเดียผูก อาสายจูงไว้ข้างกรงของดีดีนะครับ ปีนกรงเข้าไปเล่นกับดีดี นะครับ ลุงเดียก็งงว่าเข้าทางไหนครับ การลุงเดียยืนดูนะครับสักพัก ลุงเดียไปรับไอ้หมูกลับมา ปีนออกมาข้างนอกครับผม แล้วก็สายจูงรถมาวิ่งเล่น ทีแรกเข้าใจว่าใครยก อ๋อพอมาเห็นครับผมเขาปีนเองได้ครับผม ก็ปีนเลยนะครับปีนเข้าไปเล่นในกรงแต่ดีดีหมดสิทธิ์ครับ ดีดีเหมือนกับว่าถูกคว้างชิปไว้ครับ ว่าฉันถูกกั้งแล้วก็คือฉันออกไม่ได้ ประมาณนี้ครับ <laughs>
ดีหมดสภาพ
เดี๋ยว
ดีดีอ่อนมาก
เดี๋ยววันไหนที่ว่าบุญรอดปีนนะครับปีนกรงเดี๋ยวลุงเดียจะ ถ่ายคลิปไปดูครับวันนี้ลงไปเล่นน้ำในบ่อนะครับบุญรอดโดดลงไปเล่นเองเลยครับ เขาร้อนครับ ลงไปว่ายน้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้มแบบก็ไม่กลัวเลยครับแต่ลุงเดียไม่ได้ถ่ายคลิปครับผมเห็นครับพอเขาลงไปว่ายแป๊บนึงก็ลุงเดียกลัวตกน้ำกลัวจมนะครับลุงเดียก็เลย เรียกนะครับไปลากขึ้นมาครับผม ไปอุ้มขึ้นมา แต่ที่ไหนได้น้องก็ไม่กลัวครับ เขาร้อนก็ว่ายน้ำโอ้ใจสุดยอดกับบุญรอด ไม่กลัวเลยครับ กรงปีนออกเองได้ครับผมวันก่อนก็ลุงเดียจับกั้งในกรงทิ้งแล้วครับลุงเดียไม่คิดว่าเขาปีนได้นะครับ คือเขาปีนมาได้จันอ่ามันจะมีลวดนะครับ มันจะมีเหล็กวิ่งแบบปาดเป็นคานแล้วก็ซี่ลวดใช่ไหมครับผมเขาเหยียบตรงนั้นแหละครับผม เขาเหยียบแล้วก็ เขาทำตาย คือพูดง่ายๆว่าถึงขอบสุดแล้วนะถึงลุงเดียกลัวตกลุงเดียก็เลยไปไปอุ้ม นะครับคิดว่าเขาไม่กล้าปีนแต่วันนี้ ปีนเรียบร้อยสบายใจบุญรอดปีนเข้าไปเล่นในกรงดีๆเรียบร้อยแล้วก็ปีนออกมาเอง สุดเลยกับบุญรอดใจ <laughs> ยอมรับ อืม เรียบร้อยเล่นเหนื่อย หรือไม่ต้องไปเดินมั้ง หาไม่ต้องไปอึมั้ง
ไปดิ
เนอะ เพราะว่าอยู่กับพี่นิโอจีอย่างเดียว
ไปไปไป
ไม่ใจได้ครับผม เอฟ ซี กลิ่นแก๊สออกมา แน่นปอดเลยครับ พอแล้วส้ม ไม่ได้กินแล้วส้มเรียบร้อยแล้ว อืมอืม เรียบร้อยครับไม่ต้องกินส้ม พอดีเจ็บคอนะครับกว่าส้มมาเออกินสักลูก ก็เลยไปอาบน้ำก่อน มาตึงเรียบร้อยหมูกินแทนแล้วครับ หมูกินแทนซะแล้ว งานนี้เอาเอากินเข้าไปเออ ตะกี้ยอมไปตีเองแล้วครับผม เพราะว่าเขากัดเข้าไปถึงนี่ไปโดนปิ้วมันก้ม <laughs> นี่ต้องใส่คือชินกลิ่นแล้วครับชินรสชาติแล้วลิ้น ก็เลยกัดเล่นได้เลย เอา เอาเข้าไปเอาให้เต็ม เอาให้เต็มพอเลยมั้ง อ่า อืมกัดเปลือกออกมาแล้วครับพี่ซีดูอืม อืมสุดไหม อ่า อ่าเอากินเลยถ้างั้นก็กินเลย อืม อืม เอามาเป่าให้มาเร็วมา มันมีเม็ดมาเร็วมา อืมดูผลงานกับ เอฟ ซี เป่ากินเองแล้วครับ อืมดูผลงาน อืมเออมามาเดี๋ยวเป่าให้มามามาอืมเอา เอา อืมเออส้มกินได้เอา เออ อืมอืม เอา อืม กินส้มแล้วครับ อ่าเม็ดเม็ดไม่เอาเม็ดเม็ดทิ้งเม็ดเม็ดทิ้ง เออเม็ดกินไม่ได้ เออเอา อืม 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 เก่งนักหน้าแหละปอเหลืองแบบนี้เก่งนักหน้า อืม เอาเข้าไปเอา อืม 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 นี่เอาอันนี้ดิ เอานี้นี่เดี๋ยวเนาะแกะแล้วนี่นี่เออ อ่า นี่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 เออเอานี่เอาอันนี้เอา อืมไปอือดีกว่าไปไม่กินแล้วไปกินไปอัน ฮะ เออไปอือดีกว่าไปไป เดี๋ยวป่ามูไปอือก่อนครับผม ลงมาเร็วมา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  เอาเร็วเร็ว ปั๊บเออ เอามานี่มานี่มานี่ มาเร็วมามา เดี๋ยวรถ อ๋อ รถมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออ แม่หน่อย น้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ แล้วก็พ่อชิตะนะวันนี้ก็ไปตุลานะมาแล้ว <laughs> มู่เดินมองไปเร็วไปเออไปเร็ว นี่ก็กลับมาจากธุระกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาหมูไปอึก่อน ไป ไปไปอึไป ไป ไป เอามา ไปเร็วไป นี่นี่นี่ มานี่มา เออไปเร็วเออเออ เร็ว เอาไปเด้อ ไม่วิ่งไม่รถมาโอ้โหเดี๋ยวรถ มานี่มา มาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เอานะครับเดี๋ยวผ่าหมูอื้อก่อนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ นี่ครับที่มารถตู้ได้เขาก็ ไม่ได้เอารถตู้ไปนะครับผมนะ เอาแต่ รถอ่าของ แม่ฮักนะครับผมนะไปตุราไปถือกล้องไปถืออะไรกันนะของในเมืองนะครับผมแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม